กลับมาบ้านนะครับ ไปข้างนอกมา ถึงเวลานอนบักเถิกแล้วปะ หื
ว่าให้เสร็จว่าให้จับเลยเดี๋ยวเอามาเสร็จ เดี๋ยวมาเสร็จมาย้อนไม่เจงแบบ
จะไปไหนเถิกฮะ
กัดไม่ยงเลย
ผู้ใด
แขนเลย
อีนี่บ่
อีนั่นว่าให้กัด
โอ้
ได้แค่อะไร
ย
จะเสร็จจะเสร็จ
มาแล้วคุณพ่อมาแล้ว
แต่มันตอนนี้
จะกลับแล้วนะครับ
นางตรงเท่าไหร่
เอา เอาขึ้นหลับเป็นสั้น
ว่าหลับแล้ว
จะนอนแบ่ง
จะกลับแล้ว จะกลับแล้ว
ภาพมัน
คือเป็นแบบนี้
พวกแต่ภาพ
เมื่อยละเมื่อกี้เราไปกินกินหมูกระทะไว้เราทิ้งไว้ให้ยายสองคนเลี้ยงนะครับ
เบิ้งแก้มข้างนี้เบิ้งแก้มข้างนี้ เอาผ้าออกจากข้างนี้
ขอดูฟังนี่ลูกจะกัด
ดูแก้มข้างนี้ดูแก้มข้างนี้สุดๆเลย
เรามาเที่ยว
หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย
ตัวนี้น่ารัก
หันหน้าหน่อย
ตอนนี้
เอาเอาผ้าออกเลยจากแก้มสุด
มันจิกะอู้
ก้าวแล้วบ่
ยอดเลย
อู้บังแก่มัน
อ๋ออยู่ด้วยกัน
สภาพผู้ขี่นี่ล่ะลูกเอ้ย
แบ่งแบ่งเบิ้งแก้มข้างนี้แบ่ง
จะกลับแล้วแบ่งลูกฟังนี่
ไหน ไหนไหนดูหน่อย
เปลี่ยนข้างนี้เปลี่ยนเอียงเอียงข้างแก้มดิ
เชิงศักดิ์ก็จะกลับแล้วเหรอลูก
ไม่ไหวหรอบ่มันเหนื่อยมันเหนื่อย
แก้มเบิ้งแก้มแบ่งเบิ้ง
ปัก
ไปนอน
แต่เช็ดก็ไม่ให้เช็ดบ่ ไปไปนอนบนรถเนาะกลับแล้ว กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว โอ้ โอ้ยอีสวยกับส่งมงสิตอนนั้น
โยโยเห็นแก้มมัน
แล้วเราก็ไปกินหมูกระทะกันกลับมายายงถือกันเนาะ
มึงขึ้นมายังเจ้า เจ้าขึ้นมายัง
ไหนไหนไหนจัดยายขอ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 ดูแผลหน่อยครับ
ฝ่าเมื่อนะเจาะ
โยเบิ้งแก้ม
เมื่อยยัง
เมานอนเนาะเมานอน
ยังมาดูเด้อ
พ่อแม่
โอ้
ไม่หลับไม่หลับแต่จะเช็ดไม่เช็ด
โห โอ้โห นี่คือข้าวเจ้าย่อส่วนครับ นายก็บอกว่านี่คือเหลนข้าวเจ้านะครับ
ทุกแพ้ไปนอนในกลางห้างกูจะรับระแบบนี้
ร้านเว้นบอก
ฮะ
ร้านเว้นบอก
ร้องเพลงกล่อมเลย
ทั้งเออร้านละ
บ้านของมันคือกัน
หลานข้าวเจ้า
ก็อยากออกคลิปดังแม่แต่ว่ามันเปลี่ยนไปเมื่อ
เสียง
นี่ยังล่ะ โอ้ย
เลิก
เดี๋ยวสู้ขึ้นมายังก็แต่ตัวเทิงนะ
เขาเป็นซุปตาเนาะ
ฮะ
ซุปตาเนาะ
จะกลับแล้วให้
จะกลับแล้ว
ลาพ่อเนี่ย
เฮ้ย ลงมาได้เด้อ พ่อครับผมขอโทษนะสองวันที่ผ่านมานะขอโทษนะถ้ามีโอกาสจะทำอีกเหมือนเดิมเลย
ขอบคุณยายก่อน
ขอบคุณยาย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 บ๊ายบ
บ๊ายบาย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 
เมื่อหนาดองเด้อ
าย บ๊ายบาย
เบิ่งกล้อง เล่นน้ำฝน
แม่งมันนี่
ต้องบอกว่าความโสโครกมากกว่านะครับ
โสโครกเหมือนพ่อเลยนะลูก
แล้วบนเทิง
อ๋อ
แล้วบน
เจ้า ทำไมไม่มีใครสนใจผมเลยอะ
ดื้อแล้ว
ไม่มีใครสนใจผมเลยผมทำอะไรผิดเหรอ
หิวแล้วแม่
เจ้าลงมา
กินหน่อยนึงก่อนนั่น
กูอยู่ตึงๆกูปลอดภัย
แล้วมึง เอาเนาะ
กาว่าฉันไม่กินดีเนาะ
ขึ้นรถนี่รับเป็นตายเลยล่ะ
ไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับ
โอ้ยมากับคำเดินทางกับ
เงา
เออรถนั้นฝน
ไปละจี
ไป
ไปจักเทียนะ
ไปเชียร์เนี่ย
<laughs> บอกเจ้าไปจักเทียนะ
ไปเดี๋ยวยายวันนี้เก็บยายไปเยี่ยม สภาพนี้เหรอลูก
<laughs> ไปด้วยเลยเหยียบแม่เลยฮะไปใส่เอ้า เฮีย
ไปแล้วพระเจ้า
โอ้
เอาไปออกขนมมากิน
เอาไปส่ง
มันจะกินขนม
มันแรงมาส่งเขาตัวเดือดซักมันแรงมาส่งเขา
ผมจะอยู่นี่
มันก็ต้องไปกับเขา
เธอซักมึงไม่ได้มึงก็ต้องไปของเขาเถิด มึงก็ต้องไปของเขาไม่ได้ส่งเขา
มันมีความสุข
เออ เขาจะเขาขาเขาเจ้าคิดถึงเขาเขาเจ้าคิดถึงไอ้ขาวเหรอลูก มันไม่ยอมกลับนะครับบักเถิด
คิดหอดมาได้บัตรมาข้าวเดียวหนึ่งตัวนี้นะ
ก็อยากกลับก็อยากกลับ
นี่แหม บ่ว่าฝากไปจักสองมือได้เด้อบัดรุ่น
ไปกลับ กลับ
สวัสดีค่ะนี่แม่มันไปหลังกินหอดมันนี่แม่ มันเป็นอีมันเป็นมันเป็นเหมือนอีเขาสากน้อย
เอาข้าวเจ้าหน่อยบ่ สัก
อีสากน้อยนี่อืมแม่ลูกมันจะไปแล้วลูก
ตัวนี้ในขี้อ้วนนี่
มาเท่าเดียวมันเป็นเด็กน้อย
อันนี้อันนี้มุ่นมุ่นหย่อนหอมสีซื้อได้ไหม
บักรอจะไปละ หล่อจะไปแล้วหล่อจะไปแล้ว
ไปแล้ว
ยายกินหอดได้บาทนี่
บ๊ายบาย
คือทอง
บ่ดื้อน้ำ บ่ปัน
อยู่นี่แหละอย่าเอามุ่นปะอันเอามุ่นปะวัน
นอนรับ
บ้านนี้
ออกมาเร็วๆออกมาเร็วๆ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอา
ป้าเราสนใจห้องเมีย
บอกกลับบ่ยอมกลับ
บอกกลับแล้ว
เขาจะกลับกันแล้วสวยทำอะไรนะ
สวยแล้วกินขนมเบิร์ดกล้องเลย
โอ้โห
หมดแล้วพ่อมันจะบอก แล้วขนมหมดเกลี้ยงละ
เขาจะกลับแล้วลูก เขาจะกลับแล้ว อยู่ไม่ได้ เขาบ่ายมึงอยู่ มันไม่ยอมกลับเลยครับ เออมันติดอยู่ตรงนี้แล้ว วาย มันนอนใส่พัดลมเลยมันประกลับมันยอมกลับ เขากลับมาแล้ว ไม่รู้จะกลับได้เลยมาคันเลยนะ
เอาไปนี่ละขึ้นหนึ่งมือยังมาเอา
อืม
จะจริงแก
เขาจะเปิดประตู
มามามา
จ้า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 
มามามา
บ๊ายบายบ๊ายบายน้อง
บายบายบาย
โอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปน้ำออกไปน้ำ
ออกมาอยู่ป่ะ
โอ้พ่อวะ
ขอโทษด้วยแต่เรื่องนี้เนี่ยจะของ
โอ
เด็กๆกลับ
้
มันมีหง
แล้วลูก กลับแล
กลับแล้้วบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ว
รับหอดบ้านมับด้วยนี่น้อย
ไปรถแม่คุณน็อตครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขับรถดีๆนะตัวเอง
เออคิดฮอดเขาวันมึงเอาข้าเจ้ามึง
แค่ขั้นขั้นเดียวเนาะ
แป๊บเดียว
บ๊ายบาย
บายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
วายคิดฮอดเขาวายวันนี้คิดฮอดเขาวาย <laughs> เฮ้ยแนมน้ำมาเนี่ย
โอ้ยน้องไปนี่จากแล้วไปนี่จากมา
ว้ายคิดถึงปีนมือ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาห้องเอาเอาหาง
เอออีอีวันอีวันไปปีนมึง ว้าเข้าไปแล้ว
โอ้ยตัวกู
เขาไปแล้วลูกเขาไปแล้ว หลานไปแล้วหลานไปแล้วหลานไปแล้ว เขาไปแล้ว เขาไปแล้วจะมาไปเร็วแท้เลยเมื่อคืนหอดไปนี่ ประเดี๋ยวเขาจิมาเนาะ เขาไปแล้ว เจ้าบังกระดอกไปแท้ปะ เขาสิบวันมาอีกบ่วะ เออคิดหอดเว้ย เขาคือใครอ่ะ ใครที่มาไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ